นั้นบางคนกังวลอีกว่า เอ้ย แล้วคณิตวิทย์จะอ่อนไหม ก็เรียนตามตรง จดไปเลยนะฮะ อันนี้จดไปเลยนะฮะ คณิตวิทย์ เป็นไปตามขั้นพื้นฐาน โรงเรียนทั่วไปจะมีโรงเรียนเกือบทุกโรงเรียนแล้วจะแบ่งเป็น3ห้องแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ แบบนี้อยู่แล้ว นะครับ น้อยมากที่จะไม่ได้มี3ห้องแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น3ห้องแบบนี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นเอา3ห้องนี้ที่เป็นยึดแบบนี้ก่อนนะ เอา3ห้องยึดก่อนนี้ก่อนนะ แต่ถ้าโรงเรียนอื่นเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวมาว่ากัน เอา3ห้องที่โรงเรียนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ ใครแพงสุดก็ต้องตอบว่า EP แหละครับ EP ก็คือย่อมาจาก English Program ถูกไหม English Program หรือบางโรงเรียนก็จะว่า MEP บางโรงเรียนก็จะมี MEP นะ ก็คือ Mini English Program นะครับ บอกเฮ้ยทำไมชื่อมันเหมือนตอนประถม คล้ายๆกัน แต่ความยากความลึกต่างกันแล้วนะ ความยากความลึกต่างกันแล้วนะ อย่าง EP MEP เอาบางโรงเรียนนะ เอามัธยมนะ เอามัธยมนะครับ ผมไม่พูดถึงประถมแล้วนะฮะ ประถมหลักสูตรจะไม่ได้เหมือนมัธยมแล้ว EP กับ MEP พูดไปเลยนะฮะ ผมขออนุญาตพูดรวมกับค่าเทอมไปเลยนะครับ ในลักษณะการสอนนะ EP หรือ MEP เนี่ย จะแตกต่างจากตอนประถมแล้ว คือ ตอนประถม EP MEP บางโรงเรียนยังมีเรียนภาษาไทยอยู่อะไร Math Science บางโรงเรียนนะครับ ยังมีแปลเป็นไทยอยู่ ก็คือยังเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เป็นภาษาไทยอยู่ แต่ EP MEP มัธยมส่วนใหญ่ อังกฤษล้วนครับ ไม่มีการแปลไปแล้วนะฮะ ไม่มีการแปลไปแล้วนะ ก็คือไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยคณิตวิทย์ไม่มีแล้วนะครับ ก็คือเรียนอังกฤษกับวิทยาศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษเลย นะครับงั้นบางคนกังวลอีกว่า เอ้ย แล้วคณิตวิทย์จะอ่อนไหม ก็เรียนตามตรง จดไปเลยนะฮะ อันนี้จดไปเลยนะฮะ คณิตวิทย์ เป็นไปตามขั้นพื้นฐาน รบกวนจดนิดนึงนะฮะ Gifted ถามว่าที่บอกว่ายากๆหรอมันไม่ได้ยากอะไรหรอก โจทย์ที่เจอครับ ผู้ปกครองไปซื้อหนังสือได้เลย หนังสือสอบเข้าม.4 โจทย์มาจากในนั้นทั้งนั้นแหละครับ นะ ผมสอนเองผมเลยรู้ไงนะครับ ผมเป็นหัวหน้าหลักสูตรผมเลยทราบนะครับ ว่า ผมสอนจนถึงสอบเข้ามหาวิทยาลัยอ่ะผมก็เลยเห็นข้อสอบหมดอยู่แล้วนะครับ Gifted ที่โรงเรียนสอนนะครับ ก็อย่าไปคิดว่าโอ้ยลูกฉันจะเรียนไม่ได้ จริงๆก็ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ผู้ปกครองสามารถไปซื้อหนังสือสอบเข้าม.4 ได้เลยนะครับ โจทย์ก็มาจากพวกนั้นนั่นแหละนะครับ ก็คือเอาความรู้ม.ปลายบางส่วนมาสอดแทรกนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ความเข้มข้นของคำว่าคณิตวิทย์นะเขาก็จะมีวิชาแยกออกไปเลยนะครับ เรียนเสริมแยกออกไปเลย ก็จะเรียกว่าคณิตพื้นฐาน คณิตหลัก บางโรงเรียนก็เรียกคณิตพื้น คณิตหลัก บางส่วนถ้าเกิดเป็น Gifted อะไรพวกนี้เขาก็จะเรียกว่าคณิตเสริม วิทย์เสริม คณิตเพิ่มเติม วิทย์เพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะครับห้องสามัญนะครับห้องสามัญก็เขาเรียกว่า general <laughs> ภาษาอังกฤษก็คือห้องทั่วไปนะครับก็ห้องทั่วไปก็เป็น สัดส่วนที่เปิดเป็นจำนวนเยอะที่สุดนะครับเยอะที่สุดเลยนะครับก็บอกไปแล้วก็คือเด็กทั่วๆไปก็เรียนนะครับเด็กที่ อาจจะไม่ยังหนึ่งเรื่องของการ ยังอาจจะค้นหาตัวเองหรือความถนัดยังไม่เจอก็ไม่รู้เอา safe safe เอากลางๆไปเรียนห้องสามัญก่อนนะครับก็เป็นเรียนไปตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดเช่นกันนะครับเรื่องการกำหนดอะไรก็เรียนตามนั้นนะครับถามว่าอ้าวแล้วมันต่างกับ EP อะไรเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนี่ EP ก็เน้นภาษาอังกฤษใช่ไหมมันความต่าง อย่างห้องสามัญก็กลางๆก็คือ กลางหมดเลยแต่ก็จะเจอโจทย์เป็นไทยหมดนะครับเพราะนั้นก็เหมาะสมสำหรับการไปสอบเข้าแข่งขันนะ ผมมองว่าอย่างนี้ นะครับสามัญกับ EP สมมติว่าไปแข่งขันเนี่ยผมว่าสามัญบางทีได้เปรียบกว่านะครับ ได้เปรียบในเรื่องของภาษาไทยไม่ใช่อะไรหรอก นะครับ แต่ภาษาอังกฤษก็สู้ EP MEP ไม่ได้นะครับนะก็มันก็มีความแตกต่างอยู่นะครับ ในเรื่องของสามัญ ผมมองว่า บางโรงเรียนก็เริ่มแยกคำว่าสามัญก็เริ่มแยกออกเป็นแยกเป็นห้องชื่อหมวดไปเลย นะครับก็เป็นชื่อสาขาอาชีพ แต่สุดท้ายนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับผมมองว่า ก็ทุกอย่างยังถูกขมวดปม ที่กระทรวงศึกษาธิการยังเป็นคนกำหนด ในการเรียนหลักสูตรขั้นพื้นฐานอยู่ keyword คือการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ คือผมเชื่อว่าทุกๆท่านนะครับหรือผู้ปกครองทุกท่านแหละหวังอยากให้เข้าม.1 โรงเรียนดีๆโรงเรียนชั้นนำหน่อย เพื่อหวังปลายทางคือการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนั่นแหละ นะครับผมเข้าใจความรู้สึกนี้ผมเข้าใจเลยเข้าใจเหตุผล ก็ไม่ได้ผิดครับ ไม่ได้ผิด แต่การเลือกห้องเรียนมีผลต่อสู่ปลายทางไหม ก็เข้าใจถูกต้องผู้ปกครองก็เข้าใจถูกต้องเลย ก็ถูกต้องก็ชัดเจน ผู้ปกครองบอกว่า gifted เหมาะกับพวกสายแพทย์ถามว่าใช่ไหมก็ใช่ ก็เลยไม่ได้ต่างจากการที่โรงเรียนบางโรงเรียนที่ มีสายแพทย์ตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ม.1 แยกห้องไปเลยไม่ได้ต่างกัน ผมไม่ได้เถียงครับ gifted ก็ภาษาดีกว่าถ้าตั้งใจเรียนนะ แล้วมองว่าลูกเราโอเคตั้งใจเรียนพร้อมรับเต็มที่ลูกเราหัวโอเคไม่ได้แย่ ก็เรียน gifted ก็ปลายทางคุณเน้นคณิตวิทย์มาตลอดอ่ะ ปลายทางสอบเข้ามหาวิทยาลัยอ่ะ ก็คงคณิตวิทย์มันใช้อะไรอ่ะก็ต้องเป็นแพทย์สิสายสุขภาพอ่ะ ผมก็ไม่ได้เถียงใช่ครับถูกต้อง โอเคไหมฮะปลายทางคุณเป็นแบบนั้น นะครับผมไม่ได้เถียงเลย เพราะฉะนั้น gifted การที่ย้ายม.4 คุณก็ต้องไม่หนีพ้นคณิตวิทย์อยู่ดีถูกไหมฮะเพราะคุณเรียนคณิตวิทย์มาเข้มข้นมาตลอด นะครับ ทีนี้ EP ผู้ปกครองชอบถามเยอะมาก EP แล้วปลายทางสอบเข้ามหาวิทยาลัยเป็นอะไร นะครับทีนี้ประเด็นนี้สำคัญ คือถ้าสมมุติว่าถ้าผู้ปกครอง มี support ได้เยอะหน่อย ปลายทาง EP ที่ถูกต้องจริงๆนะครับพูดแบบว่าไม่ได้โลกสวยเลยนะผมพูดตรงๆไม่ได้แบบโลกสวยเลยนะ EP จริงๆแล้วเนี่ยมันถูกออกแบบมานะครับ ให้ไปเข้ามหาวิทยาลัยพวกอินเตอร์ นึกออกไหมมันจะมีมหาวิทยาลัยมันจะมีคณะที่เป็นอินเตอร์อยู่ก็คือเรียนหลักสูตรเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ด้วยนะครับเขาก็จะไม่ได้สอบเป็นภาคไทยนะครับสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็จะมีสอบเป็นภาษาอังกฤษเฉพาะมีข้อสอบเฉพาะเลย นะครับ เดี๋ยวผู้ปกครองก็ย้อนแย้งอีกว่า EP มันจะเบาไปหรือเปล่าถ้าจะไปพวกอินเตอร์ของมหาลัย ก็ไม่ได้เบาไปหรอกครับผมก็มีความเชื่อว่าศักยภาพของแต่โรงเรียนที่กล้าเปิด EP มาแล้วเนี่ย ก็ต้องโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะครับ